อันนี้มันเป็นข้อปกเสื้อป่ะ
ปกเสื้อนักเรียนม
นักเรียนหญิง ปกเสื้อ
ป .4 มั้งเขาเริ่มใส่ตั้งแต่ป.4 ไหม
แมน
เสื้อทหารเรือ
<laughs> งง กับ <laughs> เบิ่งพื้นดี แบบนี้นี่เอง ปกคอเสื้อนักเรียน <laughs> เม็ดมะม่วงมาส่งแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรจนาครัวคนเดินป่าค่ะ วันนี้รจนามารอเอาของที่บ้านกูค่ะ เพราะว่าฝนตกที่บ้านแรงมากค่ะ ที่โคกหนองนาแล้วทางมันเข้าไม่ได้ค่ะ มันเละมันแฉะ รจนาก็เลยมารอรับอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็จะแพ็คอยู่นี่เลย แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเขาจะไปส่งอีกหมู่บ้านนึงแล้วค่ะ กลับมารจนาก็ให้เขาแวะมาเอาของที่นี่ค่ะ ต้องสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ วันนี้มาช่วยแพ็คของรจนา
มาช่วยตรงไหน
เอาอย่างน้อยก็เป็นตากล้องให้
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวรจนาแพ็ค
เอาของอยู่ในรถน่ะเดี๋ยวไปเอามาคือเก่าล่ะ
เด้เอาให้มีส่วนร่วมอ่ะให้มีส่วนร่วม โอเคค่ะ เดี๋ยวรจนาขอตัวแพ็คของก่อนค่ะ อันนี้เม็ดทอดนะคะ อันนี้เม็ดคั่วค่ะ ถุงละ250 บาทนะคะ ครึ่งกิโล เดี๋ยวรจนาเอาเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถแอดไลน์ได้หรือโทรได้เลยนะคะ ถุงละครึ่งกิโลค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรจนาก็จะกลับบ้านไปทำกับข้าวก่อนค่ะ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว ส่วนของก็เอาไว้ให้พนักงานเขามารับเอาตรงนี้นะคะ อันนี้ป้าเย็บผ้าอยู่บ้านค่ะ มาอยู่บ้านแต่ว่ามีงานประจำ เมื่อก่อนก็ทำงานเย็บผ้า กี่ปีนะป้า เย็บผ้าอยู่จักปีอยู่โรงงาน
20 กว่าปี
อยู่กรุงเทพ20 กว่าปี แล้วทีนี้กลับมาอยู่บ้านมาดูแลปู่หรือว่าพ่อนะคะ ก็เลยเจ้านายเขาก็เลยให้งานมาทำอยู่บ้านค่ะ ก็ดีเลยค่ะ ได้อยู่บ้านแล้วก็มีงานทำด้วย รจนากับพี่นายจะกลับโคกหนองนากันแล้วค่ะ เดี๋ยวไปพบกันที่โคกหนองนาค่ะ หมอกหมอกเป็นปะเขาเอิ่นหมอก
เออ
อุ๊ย สวยมากเลยค่ะ เหมือนอยู่ภูทับเบิกเลยอ่ะ
อยู่
เขากระเจียวแม่นบ่
เขากระเจียว
ส่วนข้างทางตรงนี้ก็เป็นนาปู่นะคะ ข้าวขึ้นเขียวแล้วค่ะ นี่ เขียวแล้ว สวยเลย ดูหมอกอีกก่อนค่ะ นี่ เฮ้ยภาพเอ้ยภาพตรงนี้ยังงามเลย ฝั่งนี้เป็นสีเขียว เขียวเบิดเหรอเผลอแป๊บเดียวเอง
เออ
อ๋อ เขากระเจียวค่ะ หมอกมันขึ้นเต็มเลย ฝนตกค่ะ หลังฝนตก หมอกก็เลยขึ้น แต่ว่าเมื่อกี้ไกลๆมันจะเห็นชัดกว่า
ตรงนั้นมันสูงเดี๋ยวเขาลงมาต่ำโหมันก็เลยบ่
ใช่ โอเคค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวรจนาจะพาไปทำเมนูหมกหม้อค่ะ หมกหม้อปลานิลค่ะวันนี้
โอ้ ดื้อนะ เปื้อนไปแล้วนะ ไปเล่นเล่นกระท่อมนา ขาติดตะขี้ตมเลย โอ้โห <laughs> เหมียว
เดี๋ยวเอาข้าวให้เหมียวกินก่อน
เหมียวเนี่ยได้กินก่อนหมู่เลยนะ มาอ้อนแล้วเหมียว หิวข้าว ข้าวก็จะเป็นอาหารเม็ด
เหมียวกินวิสกัส
เป็นตาแซ่บเนาะ กรุบกรับกรุบกรับ วันนี้ได้เมนู
หมกหม้อปลานิลค่ะ เครื่องปรุงก็เดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ ใส่พริกแกง เครื่องปรุงใส่พริกแกงค่ะ แล้วก็รสดี เกลือค่ะ โอเค น้ำปลาร้านิดนึง หอมมากเลยอ่ะ ผักชีลาว หอมหอม โอ้ ผักใส่เบิดนี่ได้ปะ
เบิดโลด เดี๋ยวมันก็หดยุบ กินผักเยอะ
ๆ ใช่ เยอะๆ ใส่ปลาลงไปในหม้อ นี่ ถ้าใส่หม้อเราก็จะเรียกว่าหมกหม้อ ถ้าใส่กระทะก็จะเรียกว่าหมกกระทะ นี่ผัก เอาอันที่มันสุก ราดลงไปก่อน ใส่น้ำค่ะ
ประมาณนี้แหละที่น้ำ บ่ต้องหลายหรอกเนาะ
แล้วก็ปิดฝาแล้วก็ตั้งใส่เตาแก๊สได้เลยค่ะ
แต่ต้องดูบ่อยๆ นี่
น้ำไม่แห้งหรอก ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ เดี๋ยวรจนาก็จะปิดฝาแล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
รอดูตอนสุกเนาะ
ใช่ค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ว้าว ดูหน้าตา นี่ค่ะเมนูหมกหม้อของรจนานะคะ หลังจากฝนตกค่ะ ก็แฉะไปเลยทีเดียวค่ะ พี่นายก็กำลังเปลี่ยนผานไถค่ะ เตรียมจะไปไถนาหว่านข้าวนะคะ พรุ่งนี้ ดูนั่งมองนั่งมอง นั่งมอง ตอนนี้ก็ตะวันตกดินแล้วค่ะ โอ้ แฮ่ รจนาจะเตรียมกับข้าวไปนอนนาหนองมะกอกค่ะ แหม หิวข้าวแล้วเด็กๆ หอมมากเลยค่ะ หมกหม้อ
ให้ดูอย่างตอนเอาออก
ดูแล้ว
ดูแล้วนี่
ใช่
อ๋อ
แต่มันหอมมากเลยอ่ะ มันหอมแบบหอมมากอ่ะ
แล้วก็ทั้งผักชีทั้งพริกแกง
แต่ว่าคลิปไปนอนหนองมะกอกจะเป็นช่องของนายคนเดินป่านะคะ โอ้โห ตอนปลาตอนแบบไงเลยมาเบิร์นน่ากินมากเลย หอมพร้อม เพีย
บาง
หอม โอ้โอ้เนื้อปลามันหัก นี่ขาวจั๊วะผักเยอะนิดนึง
บกอ่ะผักหด
ไม่บก
ผักตั้งเยอะหดหมดเลย
หมดเลยเราก็คิดว่าผักจะเยอะเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะจัดของใส่กล่องค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตัว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้รจนาก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วค่อย ดูคลิปพี่นาย <laughs> อยู่ช่องพี่นายนะคะ ไปนอนกระท่อมหนองมะกอกสำหรับคลิปของรจนาก็มาอัปเดตกันสั้นๆนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้านะคะดีไม่ได้มีกับข้าวอะไรทำเยอะแยะนะคะ ก็จะทำกับข้าวง่ายๆรจนาก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายทำคลิปลงช่องเท่าไหร่นะคะ ส่วนช่วงนี้พี่นายก็จะติดหว่านข้าวแล้วก็ปลูกมันค่ะ เพราะว่าหลังจากถอนมันเสร็จก็จะเตรียมลงมือปลูกมันกันนะคะสำหรับคลิปนี้รจนาก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรจนาด้วยดีเสมอมานะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าป่วยนะคะ วันนี้รจนาก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็ ขอลาไปก่อนเช่นกันครับ สวัสดีครับ
<laughs> โอเค เตรียมตัวเดินทาง